ตอนนี้แฟนๆวอลเลย์บอลก็คงได้เห็นภาพคลิปการฝึกซ้อมในแคมป์ทีมชาติล่าสุดกันแล้วนะคะ แต่ว่าในคลิปนั้นไม่มีการบรรยายแต่อย่างใดเลย มันก็ไม่ได้อรรถรสใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นมันมีความจำเป็นค่ะ ที่เจเล็กจะต้องเข้ามาช่วยเหลือเพื่อนๆในการทำการส่อง แล้วก็ไปฟังบทสัมภาษณ์ของน้องชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์กันค่ะ มีจุดที่คิดว่าโอ้โหว้าวน่าสนใจมากๆอยู่ช่วงนึงค่ะส่วนกัปตันทีมน้องเพียวให้สัมภาษณ์สั้นนิดเดียวเฮ้ยไม่ได้ดังใจเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ซึ่งเจเล็กตั้งตนเป็นเจ๊ใหญ่ค่ะในการเป็นผู้นำการเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในปีนี้ไม่มีใครตั้งค่ะตั้งเองก็จะพยายามอัปเดตข่าวสารความคืบหน้านะคะ แต่ว่าเจเล็กเองก็เป็นสายช้าค่ะ สายเฉื่อย แล้วก็เป็นคนที่ทำคลิปช้านะคะ เพราะฉะนั้นก็ลำบากเพื่อนๆนิดนึงค่ะ ที่ติดตามช่องนี้ข่าวมันก็ไม่ค่อยอัปเดตสักเท่าไหร่นะคือเมื่อวานค่ะ ทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ได้เผยแพร่คลิปการฝึกซ้อมค่ะ ก็ได้เห็นบรรยากาศกันแบบน่าสนใจจึ้งๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นการฝึกซ้อมที่มีนักกีฬาไทยที่รวมทีมกันครบชุดใหญ่เป็นครั้งแรกค่ะ นั่นก็คือมากันทุกคนแล้วอ่ะ ล่าสุดน้องชมพู่จากที่เคยแวบแวบแวมแวมตอนนี้เขาไปฝึกซ้อมแบบเต็มระบบแล้วค่ะ ในคลิปก็จะเห็นน้องโมเมน้องบุ๋มบิ๋มนะคะ และนี่ค่ะน้องชมพู่ค่ะนั่นเรียวแรงดีมากค่ะ แล้วก็นี่น้องเพียว ด้านหลังก็น้องนกวิรัญยุภา และนี่น้องบีมคนสวยค่ะ ต้องใส่ฉายาน้องบีมคนสวยด้วยนะคะ เพราะว่าสวยจริงๆอ่ะ แล้วก็นี่ค่ะน้องยูฟ่า น้องยูฟ่าหน้าตาแบบเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามากๆเลยอ่ะ คือเมื่อวานไปขายเสื้อ ขายเสื้อเสร็จก็ต้องมาซ้อมอีกนะ คือนี่พี่ออนอุมาแล้วก็พี่แป้นน้องเพียวอ่ะ อ้าว น้องเพียวกัปตันทีม เอ้าทุ่มให้สุดแรงเกิดไปเลยลูก มีความตั้งใจมากนะคะ น้องออมสินค่ะ และนี่น้องโมเม โชคค่ะ น้องบุ๋มบิ๋มก็ซ้อมเบาๆนะคะ ตบบอลแบบไม่หนักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าตามที่โค้ชออสให้สัมภาษณ์ก็คือให้ซ้อมแบบเบาๆนะคะ นี่พี่ดาวค่ะ พี่ดาวแรงดี พี่ดาว นี่น้องใบเตยณัฐิมากุบแก้วค่ะ เห็นไหมน้องบุ๋มบิ๋มยังออกแรงได้ไม่เยอะนะคะ น้องออมสินค่ะ ไม่รู้จะมีรายชื่อสนามแรกหรือเปล่านะน้องออมสินน่ะเขาก็เดาๆกันแหละว่ามีเราก็เดาเหมือนกันว่ามีอ้าวกัปตันว่าเรือกัปตัน กัปตันยาอู้นะกัปตันนานพี่ออนอุมาไปช่วยซ้อมค่ะ แล้วก็มีโค้ชแชมป์ด้วยเห็นไหมอ่ะอ่ะ น้องยูฟ่ากับน้องเฟิร์นวริศราค่ะ นี่โค้ชออส โค้ชออสนี่เขาจริงจังเข้มข้นมากนะคะ กับการฝึกซ้อมก็ขึ้นชื่อแหละว่าเรื่องซ้อมหนักอันน้องบุ๋มบิ๋มกระโดดขึ้นตีเบาๆเห็นไหมคะ ไม่ได้เหยียดแขนสูงเต็มที่แต่อย่างใดนะคะ น้องโบกัญญารัตน์ขุนเมืองค่ะ น้องนุกนิกเซต อ่านั่นพี่บอยค่ะ สวมเสื้อกองเชียร์เบอร์ ยี่สิบห้า เสื้อเชียร์ก็น่าซื้อนะคะ ของแกรนด์สปอร์ตสวย น้องเนยกนกพรแสงทองค่ะ ก็มาร่วมฝึกซ้อมกับชุดใหญ่ต้องลุ้นค่ะ ว่าจะได้ไปด้วยไหมนะ พี่แนนคนสวยค่ะนะน้องน้องบีมคนสวย น้องบุ๋มบิมคนสวย แวบๆก็เป็นพี่เพียวคนสวยค่ะ โอ้โหมีมี ผู้ชายด้วยเมื่อวานน่ะก็ซ้อมจำลองการเล่นกับตุรกีนะคะ ตอนนี้คอร์สโปแลนด์จบแล้วนะ ตอนนี้เริ่มทำการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ คุยกันเกี่ยวกับวิธีการเล่นกับตุรกีค่ะ เมื่อวานก็มีนักกีฬาชายมาตบมาบล็อก แล้วก็วางรูปแบบการเล่นกันค่ะ มีการทำเวิร์กช็อป มีการวางแผนนี่ค่ะ นี่ช็อตนี้ <laughs> น้องเฟิร์นพยายามทำคะแนนหน่อยนะลูกนะ อย่าปล่อยพี่ออมสินอยู่กับโค้ชออสมากนักนะ <laughs> หยอกหยอกค่ะ น้องแบมจิดาภานาหัวน้อง แหมหน่วยการดีจริงๆค่ะน้องแบม เอาพี่ชมพู่เซตให้ใครอ่ะให้น้องโมเมหรือเปล่าอ้าวแล้วนี่ผู้บ่าวค่ะ ผู้บ่าวมาตี ฝึกให้น้องๆรับบอลตีแรงๆบ้างนะคะ น้องบุ๋มบิ๋มท่าทางอยากจะตีบอลหนักๆค่ะ โอ้โห น้องไก่ตีหนักมาก นาน คนนี้ใครล่ะ น้องเฟิร์นนั่นเองค่ะ เอาน้องใบเตยค่ะ ณัฐิมากุบแก้ว ตีสวยมาก น้องออมสินละ นี่ ตีหนักเหมือนกัน เอา นี่น้องโมเมค่ะ น้องโมเมเจ็บนิ้วปะลูกฮะ พันนิ้วอ่ะ เอาตอนนี้มีการเรียกประชุมทีมค่ะ คุยกันหน่อยนึง จะแบ่งฝั่งแล้วนะ จะเล่นแบบเอาจริงเอาจังแล้วนะ เราจะแข่งกันแล้วนะ อ่า น้องเพียวกับน้องนุกนิกนัดแนะกันแล้วค่ะ บอกว่าเซตดีๆนะ เดี๋ยวพี่ตบ อืม นาน เอาแบ่งฝั่งค่ะ เอาใจน้องยูฟ่าสามเมตร โอ้โห น้องยูฟ่าโบยบินดีมาก เอาให้น้องเฟิร์นค่ะ พี่เพียวรับได้ เอาแก้ไปหลังค่ะ น้องโมเม เอาน้องเฟิร์นขึ้นตี น้องยูฟ่ารับได้อีกแล้ว เซตบอลเร็วให้กับน้องโบค่ะ น้องโบตีไม่ถนัดหรือเปล่า อ่า พี่ชมพู่ค่ะ พี่ชมพู่ พี่ชมพู่เซตใหม่ นาน <laughs> ตีติดบล็อกค่ะ อยากไม่ผ่านบล็อก เอาใจไหม นี่เห็นไหมมมี มีไอ้นักกีฬาผู้ชายนี่เราจำชื่อไม่ได้นะ เขาซ้อมกันดุดันเข้มข้นมากอ่ะ เดี๋ยวดูซิว่าแต่ละฝั่งมีใครอยู่ฝั่งไหนกันบ้าง นี่ไงแบ่งสองฝั่งค่ะ เนย นิก แนน โบ กีตาร์ ดาว เฟิร์น คือคลิปอันนี้มันเป็นคลิปที่เป็นแค่บางส่วนที่เขาให้สื่อมวลชนดูได้นะคะ แต่ว่าการฝึกซ้อมจริงๆน่ะเขาย่อมเก็บเป็นความลับอยู่แล้วค่ะ เขาไม่ให้ใครเห็นหรอก เพราะว่ามันเป็นเทคนิคค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะมองว่า เอ๊ะ ทำไมไม่มีบอลสูตร ไม่ซ้อมบอลสูตรอะไรกันบ้างเลย ให้ดูไม่ได้อะไรแบบนั้นนะ เขาต้องยบเลย แล้วเมื่อวานฟังโค้ชออสให้สัมภาษณ์นะคะ โอ้โห โค้ชออสนี่วิธีการคิดระบบระเบียบนี่เป๊ะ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 นะคะ มีการกำหนดเป้าหมาย มีการวางเป้าหมาย แล้วก็มีแผนการอะไรที่เรียบเรียงอะไรให้ถ่ายทอดให้เราฟังนี่แบบว่าเข้าใจง่ายค่ะ คือแกมีวิธีการพูดที่ไหลลื่นนะคะแล้วก็ยังมีการอัปเดตข้อมูลอาการบาดเจ็บของน้องบุมบิมนะคะ ว่าเป็นอาการบาดเจ็บที่มีมาตั้งนานแล้วค่ะ เป็นการบาดเจ็บแบบเรื้อรัง ก็เลยปีนี้สนามแรกก็อาจจะพัก และตอนนี้ก็อยู่ในการช่วงฟื้นฟูร่างกายนะคะ เอามาส่องกันต่อดีกว่า ตอนนี้เขาคุยกันอยู่ค่ะ และนี่ค่ะ น้องแนนกับน้องบีม ทะเลาะกันเรื่องเล็บค่ะ น้องแนนท่าทางจะไม่ชอบสีทาเล็บของน้องบีมอ่ะ เอามาดูกันต่อค่ะ พี่เพียวขึ้นไปตีรุนแรงอยู่นะ ดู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  เอายังไม่ใช่พี่เพียวค่ะ เจเล็กก็พูดไปเรื่อยละ อ้าว อยากพากจะแย่อยู่แล้วเนี่ย นาน แหม น้องๆเราแต่ละคนปีนี้รู้สึกว่าทำให้กองเชียร์แบบ มีความอะไรล่ะ มีความหวังอ่ะ ความศรัทธามาแล้วน่ะ โค้ชออสปลุกปลุกไฟในตัวกองเชียร์ได้แล้วนั่นพี่เพียวบล็อกได้ค่ะแบบดีใจกันน่าดู <laughs> เพื่อนยอกันพักใหญ่เลยนั่นดีใจค่ะน้องชมพู่เสิร์ฟไป เอา under ตั้งเอา น้องออมสินรับค่ะน้องชมพู่เซตน้องบีมขึ้นไปตีใช่ไหมน้องบีมไหมอ่ะอ่าน้องบีมนั่นแหละ ส่วนเรื่องน้องชมพู่ที่เจเล็กพูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปก็คือจุดที่น่าสนใจของน้องชมพู่ก็คือการให้สัมภาษณ์ที่บอกว่าตอนนี้เข้าไปปรึกษาทีมแพทย์ที่โรงพยาบาลเปียมินค่ะเพื่อวางเป้าหมายว่าจะทำยังไงให้อายุการเล่นวอลเลย์บอลของตัวเองสามารถเล่นไปได้อีก ห้าถึงสิบ ปีเห็นไหมคะนักกีฬาก็มีการวางเป้าหมายค่ะ ซึ่งคำว่า ห้าถึงสิบ ปีของน้องชมพู่ไม่ได้หมายถึงว่าจะให้ใครมาแซะว่าแหมนี่เธอจะเล่นทีมชาติไปถึง สิบ ปีเลยเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าอาจจะโลดแล่นในลีกอาชีพได้จนถึงอายุประมาณ สี่สิบ ปีก็ได้ค่ะ เพราะตอนนี้น้องชมพู่ก็อายุประมาณอยู่ที่ สามสิบ ปี สามสิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองและตอนนี้ค่ะในเพจของ Pro Volleyball Federation League อเมริกาที่ผ่านมา เขาก็ทำรูปน้องชมพู่ขึ้นรวมๆกับนักกีฬาที่เล่นในลีกนะคะ บอกว่าคนไหนจะไปเล่นให้กับทีมชาติไหนบ้าง ก็ดูแล้วน้องชมพู่ของเรายืนหน้าสุดหน้าภูมิอกภูมิใจมากเลยค่ะ ซึ่งคลิปการให้สัมภาษณ์เต็มๆของน้องชมพู่เพื่อนๆก็สามารถติดตามรับชมกันได้ทางช่องของ เอส เอ็ม เอ็ม Sport ค่ะ และเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอะไรเจ๊เล็กก็จะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะ แต่ว่าอาจจะช้ากว่าช่องอื่นนิดนึงค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดเข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ